สูตรป่นปูเฮ็ดจั่งใดกับสูตรป่นปู
บ่บอกออกอากาศแล้วเนาะจะมาเรียนเอา
เอาสิอัน บอกออกอากาศนะมันจั่ง ได้บุญ
เอา
อืม
ขั้นตอน
อืมขั้นตอน
ขั้นตอนต้องมาเบิ่ง
ขั้น
เอาหยังใส่แหน่นี่มันจั่งนวลดีแท้ป่นปู
บ่มีหยังต้มน้ำปลาป่นใส่ปลาอิหยังก็ได้ว่าแต่เจ้าต้มน้ำปลาป่นดีๆบ่ให้มันเหม็นคาวปูเจ้าก็ สิชนิดที่เอาไปคั่วให้มันสุกซะก่อน แล้วก็มาแกะ แกะดีๆเอานมเอาเตียวมันออกเอาขามันออก แล้วก็
อันใดมันสิเป็นเตียวมันอะไรคือเตียวมันน่ะ
เตียวก็คือ
อืม
ไอ้ตัวที่ว่ามันเป็นตัวแม่ตัวเถิกกันแหม
เป็นตัวแม่ตัวผู้
เออแต่ที่ว่าแข็งๆน่ะ
ตัวเถิกฉันไม่รู้นะแต่รู้แต่ตัวผู้
เอาออกเออ ตัวผู้เนี่ย
อืม
ตัวเมียตัวผู้
กูจะเข้าใครแพงบ่อนดิ
บัดนี้ก็ เอามาตำใส่กันกับปลาแกะปลาป่นดีๆแล้วตำ
ต้องเตรียมปูก่อน
ต้องเตรียมปูเอามาแกะหม้องนมมันออกแล้วก็ติหม้องขาหม้องหยังเอาออกให้หมดแต่ว่า
อา
เหลือไว้ตรงนั้นอันนี้แกะสองแม่นบ่กระดองจั่งซี้เราเอาช้อน
ต้อง เออ
เราเอาช้อนเขี่ยออก
เอามันมันออก
เอามันมันออกแต่ว่าอีฝั่งขามันน่ะ
อืม
เราเอานมเอาขามันออกแล้วเอาเตียวมันออกแล้วตำใส่กันกับปลา
นมปูมันอยู่ไสนมปู
พอแกะออกมามันสิเป็นขาวๆข้างๆมันน่ะ
อา
เออใสๆ
อ๋อเป็นใสๆบ่
เออนี่แม่สิเอามาให้เจ้าเบิ่งนี่นมปู
เขาเรียกนมปู
เออนมปู เห็นแต่นมเมียก็ดูนมปูบ้างก็ได้
บัดนี้อันนั่นเด้
บัดนี้ก็ตำใส่กันกับปลาป่น
เห็นแต่นมน้องปูมัน
อ๋อ
นี่เด้อ
นั่น นี่เด้อ
ไหนนมปูเป็นได
นี่ นี่เด้ออันนี้มันเตียวมันไอ้นี่นมมัน
นี่ เออ
อันนี้เตียวมันอยู่หม้องนี้
เขาเรียกนมมันบ่
เออเตียว
อืม
อ๋อ
มันที่แม่เด็ดออกน่ะ
อืม อืม
ในอัน นมมันอยู่หม้องข้างๆมันบ่
นี่
นั่น
เออใหญ่ๆมัน
นั่นเด้ใสๆนั่นเอออยู่ข้างๆนี่ล่ะนี่คือนม
อ๋อนี่นมปู
นี่เอาออก
อืม
เอาออกมันสิ
อืม
อืม
บ่เคยเห็น
อืม
เออ
จักเที่ยเลยนม
แล้วก็ขา
เตียวมันจะอยู่หม้อง
ปูเนาะ
เออ
นี้นี่
เออ
นี่นี่แกะออก
โอ้เตียว
คือขานี่ก็เด็ดออกไปให้หมด
อืมบัดนี้เนื้อมันจั่งเอาออกนั่นเนื้อมันเด้
เจ้าตาเนื้อมันต่ำอืม
เอาเจ้าแม่เอาหยิบมาขาหนึ่ง เอาสิบอก
อืม
เอาไปเลยลูกค่ะ
เอามันชัดเจนนี่
เนื้อ
อืมอืมอืม
จั่งซี้ คือเอาออกมาจั่งซี้เอาขามันออกให้หมดแล้วเอานมมันออกนี่
เออ เออ
เอาส่วนนี้นี่
เออ
ทั้งหมดนี่เอาตำใส่กันน้ำปลา ตำ
โอ้
นี่นี่อันนี้ตำ
ไปเลย
อืม
เออตำไปเลย
นี่ เด็ดออกจังซี่นี่เด็ด
อืมเออ
อืม
จังซี่
อืม
เออ
เด็ดออกนี่
อืม
ขามันก็เอาออกนี่เหลือแต่เนื้อมันนี่
ขามันก็เอาออกเหลือแต่ส่วนเนื้อมัน
โอ้ให้เหลือแต่เนื้อขาวๆมันนี่เอามาตำใส่กันกับปลา
อ่า อืม ค่ะค่ะค่ะ
ตำใส่กันกับปลา
ต้มซะก่อนบ่จั่งตำ
เจ้าไปคั่วซะก่อนแล้วปูสำหรับข่อยต้มคั่วซะก่อนให้มันสุกแล้วก็จั่งค่อยมาแกะแต่ว่าต้มทั้งโตเดะแล้วยังมาแกะ
อืม
แล้วตำใส่กันกับปลาป่น
อืม
ตำให้มันละเอียดละเอียดคันผู้ใดกินยังยายบ่กินก็ใส่พริกป่นน่ะตำไปนำกัน
อืม อืม
มันยังสียังสิได้สวยโอ้อันนี้บอกสูตรเคล็ดลับแรง
อ๋อ อืมอืมอืม
สียังสิได้สวยบัดนี้ก็ตำให้มันละเอียด ชิมเบิ่งซะก่อนคันยังมันยังมี ติดเนื้อติดกระดูกปูก็ตำไปอีกตำให้โดนๆเออ
เออ เราต้องตรวจดูซะก่อน
แม่น
บ่แม่นแค่ป่นซื่อ
บัดนี้ น้ำต้มป่นเราน่ะก็ซิมเบิ่งมันเค็มรึมันจางไปบ่ต้มน้ำปลาแดกต้มน้ำต้มป่นให้
อืม
มันได้ว่าซั่นเถาะ
ปลานี่เราปิ้งซะก่อนบ่รึต้ม
แล้วแต่เจ้าต้มจั่งใดก็ได้ขอแค่มันอย่าคาว
อืม
เออขอแค่มันอย่าคาว
ปลาแห้งปลาสดได้หมด
เออได้หมดว่าแต่อย่าต้มให้มันคาวน้ำปลาแดกก็ให้แซ่บบัดนี้เวลาหยอดน้ำปลาแดกน่ะ
ปลาหมึกเด้
ใส่น่ะให้ค่อยค่อยหยอดก็ตำไปนำหยอดไปนำตำไปนำมันสิออกมาเป็นสีแบบนี้
เออ ออกนวลอุบๆเลย
แม่น บ่แม่นตำสามเที่ยแล้วหยอดน้ำปลาแดกแล้วเลยบ่แม่น
เครื่องปรุงก็
บ่มีหยัง
ตามใจชอบ
บ่มีหยังเลยบ่ใส่หยังมีแต่น้ำปลาแดกซื่อซื่อ
ใส่น้ำปลาแดก
ๆน่าอร่อยแฮะ
คือน้ำต้มป่นน่ะ
ใช้รสไอ้ชูรสก็จักหน่อย
บ่มี
บ่ใส่
บ่ใส่แล้วแต่ผู้ใดมักอันนี้สำหรับเราแล้วว่า น้ำปลาแดกน่ะคันต้องเป็นปลาแดกแม่ใหญ่เงินบ้านฝั่งแดงจั่งสิแซ่บเด้อค่ะเด้อ
โบ้
เอออันนี้ผู้เฮ็ดอันปลาแดก
ยเบิ่งหน้าแม่ใหญ่เงินผู้เฮ็ดปลาแดกแซ่บ
อันนี้เจ้าของสูตรนะแม่เนาะ
อืม
อันนี้ผู้เฮ็ด
<laughs> เออ นี่
อันนี้เจ้าของสูตร
รุ่
เจ้าของสูตรรุ่น
นยายรุ่นแม่รุ่นหลาน เออ
ดึกดำบรรพ์พู้นเดะนี่เออเจ้าของสูตรป่นกะปู
เออ แม่นอันนี้รุ่นดึกดำบรรพ์อันนี้เจ้าของสูตร
อันนี้นี่เชฟมาใหม่
นึกเชฟมา มองเบอร์
มองเบอร์
เออ
ปูมาจากอลาส
แต่
กา
มาแต่ตะกร้า
<laughs> เอ้
มาจากอลาสก้า
ยป่น เหลียงอุยหุยเลย โอ้ยแต่แซ่บคักไป นะ ป่นปูรัดตากา
อันนี้หมก